สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับ paakie Little Fat Lady Channel กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ Not So Berry Legacy Challenge รุ่นที่ 2 สีกุหลาบ EP ที่ 12 ค่ะ ก็ห่างหายกันไปนานอีกแล้วนะคะ แต่คราวนี้นะคะ paakie ก็จะมาอัปเดตแล้วก็กลับมาเล่นนะคะ Not So Berry อย่างต่อเนื่องนะคะ สัญญาว่าจะทำให้ได้นะคะ นี่นะคะก็คือสมาชิกคนใหม่ประจำตระกูลเบอร์รี่เบอร์เรอร์นะคะ ก็คือใครคะคาซันดาโกดค่ะท่านผู้ชม นะคะ EP ที่แล้วนะคะ บอกว่าจะ add นางเข้าบ้านมาแล้วก็จะอยู่ในฐานะของนะคะภรรยาของพี่โอจานั่นเอง ดีพี่โอจานะคะ ก็ very flirty กันเลยทีเดียวนะคะ ก็รู้กันอยู่นะคะ ก็เอามาเข้าครอบครัวกันไว้ค่ะ แต่งเข้านั่นเองนะคะ พอได้น้องคาซันด้ามานะคะ ก็มาดูอาชีพการงานของเธอที่ติดตัวมานะคะเผอิญว่านางเป็น freelance artist อยู่แล้วค่ะ paakie ก็ดีเลยเป็นเหมือนสายศิลปะนะคะ กับโอซาก็น่าจะเข้ากันได้ดีนะ ความเป็นศิลปะนะ paakie ก็เลยให้นางทำงาน ก็ว่ากันไปแล้วก็ให้นอนที่ห้องโอจานะคะ สมาชิกใหม่ตระกูลเบอร์รี่เบอร์เรอร์ของเรานะคะ หวานชื่นรื่นรม very flirty กันทั้งคู่เลยนะคะ จุบๆกันเรียบร้อยนะคะ ไปดูแม่มินตากันค่ะ คุณยายมินตากินข้าวนะคะ อยู่กันนะคะ รุ่นที่1นะคะ รุ่นที่2 Gen 1 Gen 2นะคะ บอกเลยนะคะว่าช่วงเวลานะคะในช่วงแบบนะช่วงเวลาวัยกลางคนแบบนี้นะคะนางก็จะพบเจอกับการสูญเสียบ่อยมากนะคะ ก็ถือว่าเป็นนะคะความเศร้าที่ผ่านมาผ่านไปนั่นเองนะคะ ส่วนน้องลี่ของเราวันนี้ไม่มีงานนะคะนี่นะคะลี่ขายของได้ด้วยนะคะ ช่วงนี้นางฮิตปักคอตติดอะนางนั่งปักเองนะคะ paakie ก็ไม่รู้เหมือนกัน ปักคอตติดมันสุดนะคะ นี่นางชอบไหมก็ให้นางชอบไปแล้วกันนะคะ paakie ก็นางถักเยอะๆก็ดีค่ะ นี่ก็เอาไปขายนะคะโดยการ list on Popsy ไปเลยนะคะ นี่ ship on ได้ตั้ง400นะเยอะอยู่นะคะทำไปก็ตีหัวตัวเองไป เอ้ยน้องแมงโก้กลับมาแล้วแฮแมงโก้อุ้ยพี่คือใครคะเนี่ย อุ้ยจูเนียร์โกดอ๋อ มาเยี่ยมป่ะ นี่เขาเป็นพี่น้องกัน คือตอนเนี้ยคือพี่กี้ส่องดูความสัมพันธ์ของคาซันด้าที่บ้านเก่าอะที่บ้านเก่าก็มา ที่บ้านอะมันจะบอกว่าแบบ คือพี่น้องเยอะมาก <laughs> เยอะจนตกใจอะไปไหนล่ะหาไม่เจอ นี่นะคะ ทุกคนดูสิ พี่น้องเยอะมากคือตอนนี้เหมือนคุณมอร์ติเมอร์อ่ะก็เหมือนตุยไปแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้เบลล่าก็อายุเยอะแล้วนะคะ แล้วก็เนี่ยมีพี่น้องมีจูเนียร์โกดเนี่ย มีไอซิสอีซิสเหรอคะ มีนิโคนะคะฮาริสนะคะ แล้วก็อเล็กซานเดอร์ค่ะอเล็กซานเดอร์คือที่เราเห็นแบบว่าใช่ไหมตอนที่เราเป็นเด็กๆอ่ะตอนที่เห็นน้องเป็นแบบวัยชาย ส่วนคาเซนด้ามันก็จะแบบวัย teen เงี้ย ดูพี่น้องเต็มไปหมดเลย นะคะ ลูกดกมากนะคะ ฉะนั้นการที่เราเอาคาเซนด้า add เข้ามาที่บ้าน ก็ทำใจได้เลยนะคะ ว่าจะมี NPC มาเคาะประตูบ้านเรานะคะ รัวๆเข้ามาพี่น้องพี่น้องนี่ไงความสัมพันธ์ก็ดีอยู่นะเข้ามาเข้ามา พี่น้องมาเยี่ยมเมื่อกี้จะแต่งแบบเรียบง่ายนะคะ ไปจดทะเบียนพออะไรแบบนี้นะคะคุยกันไป นี่ วันนี้นะคะเป็นวันลอตเตอรี่ค่ะนะคะ วันลอตเตอรี่นี้จะมีอะไรจะดีไปกว่าการซื้อลอตเตอรี่นะคะดิฉันก็ซื้อหมดแล้วนะคะ ก่อนที่จะ อัดคลิปนะคะ นี่ไล่ซื้อไปทุกคนนะคะ แม่คุณยายมินตานี่ชอบมาก ชอบสุดนะคะ love มากนะคะ ก็ซื้อไปเลย โดนช็อตอีกแล้วนะคะทำให้เครื่องนี้ที่ไรช็อตทุกทีเลยนะคะ เป็นนักวิทยาศาสตร์จริงหรือเปล่าเนี่ย นี่สองคนนี้ก็นะคะ มาคุยกันนี่นะคะ คาซันด้าก็ต้องทำงานไปด้วยค่ะ แต่ว่าอะไรกันเนี่ย เดินกันแบบว่าสับสนไปหมด น้องลี่ทำอะไรคะ น้องลี่ไปกินกาแฟ อ่ะไอ้ทำกับข้าวนะคะ นี่ก็เป็นพี่น้องอีกคนหนึ่งที่มาอีกนะคะคราวนี้ยาติโกโหติกาเต็มบ้านกันเลยนะคะ ไหนมีใครหิวไหมคะ น้องลี่ชงกาแฟนะคะ คราวนี้แบบ ญาติคาซันด้าเต็มบ้านเลยค่ะคราวนี้ นะคะ ไหนดูงานสิ อ๋อ3อันนะคะ ต้อง sketch pad ไปเรื่อยๆเป็น create icon นะคะ เหมือนวาดไอคอนส่งนะคะ คุยไปนะคะ หนูมีการบ้านปะลูกเอ้ยหนูปวดชิงนี่แมงโก้ไปชิงก่อน แมงโก้ไปชิงก่อน ตอนนี้มีญาติเต็มบ้านเลยอะ ตั้งแต่คุณน้าคาซันด้ามา โอ้โห เต็มไปหมด วันนี้นะคะ โอจาก็ไปทำงานค่ะ นะคะ ไปทำงานวาดรูปอะไรเสร็จแล้ว แต่ว่า skill painting ก็ไปเรื่อยๆค่ะ อีกอันนึงนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นตัวหลักนะคะในซีรีส์ของ Not So Berry ก็ถือว่าเป็นครอบครัวของBerry Burger นะคะ นี่ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวไปขายรูปดีกว่านะคะ ไปขายรูปกันสักนิดหนึ่ง แล้วก็ว่าจะทำกับข้าวตอนเช้าให้สาวๆกินนะครับ เดี๋ยวว่าจะพากันไปเดี๋ยววันหยุดก่อนไหมจะพากันไปจดทะเบียนสมรสกันค่ะ ที่เมืองแบบว่าแพ็ค wedding อ่ะมันจะมีการจดทะเบียนสมรสอยู่นะคะ ก็อาจจะไม่ได้แบบว่าจัดงานแต่งอะไร เอาแบบแต่งกันเงียบๆนะคะเผื่อเขาแบบว่าอยากมีลูกด้วยกันไงอะไรแบบนี้หรือเปล่านะคะอ่ะเดี๋ยวดูกับข้าวสินะคะ การอัปเดตเข้ามาใหม่นะคะ รู้สึกว่าจะมีการปรับนะคะในส่วนของ UI Interface ต่างๆ ในการทำกับข้าวนะคะท่านผู้ชมเนี่ยที่ดูนะคะมันสามารถแยกได้แล้วตรงนี้นะคะ ว่าเป็น vegetarian นะคะ ก็คือแบบกินมังนะคะ แพ้แลคโตสอะไรเงี้ยสามารถแยกได้เลยแบบเนื้อสัตว์ล้วนๆปลาซีฟู้ดอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ขนมหวานเนี่ยแยกมาเลย ซึ่งมันดีมากเลยนะเวลาเลือกเพราะว่าบางครั้งเราต้องมาหาแบบเมนูที่มันเป็น vegetarian อะสำหรับแบบมังสวิรัติอย่างเงี้ยเนี่ยอะไรปัญหาที่เจอนะ เจ๊มินตาของเรา คุณยายมินตาของเรานะคะ ชอบกินอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์นะคะ เวลาทำแบบปนๆกันไว้นางก็หยิบขึ้นมากินเองเลยอย่างเงี้ยนะคะแล้วเราจะให้พี่โอจานะคะ ก็ทำกับข้าวให้คุณแม่กินนะคะเป็นอาหารที่แบบว่าเป็น vegetarian นะก็ปราศจากเนื้อสัตว์กันนะคะ อันไหนดีอันนี้ four meat นี่ four meat นะคะ Cottage Pie นะคะ นะคะ กินพายกันตอนเช้าอร่อยนะคะอ่ะเดี๋ยวจะให้พี่โอจานะคะมาทำ เช้าแล้วค่ะตื่นได้แล้วค่ะนะคะคุณคาซันดรานะคะ เดี๋ยวพี่กี้จะให้ทำงานให้เสร็จนะคะ เพราะตอนนี้ต้องวาดรูปอีกนะคะ1อัน แล้วก็ลองส่งไปก่อนว่ามันผ่านหรือเปล่านะคะเนี่ยค่ะ ส่งงานไปแล้วไม่ผ่าน2อันนะคะ ก็จำเป็นที่จะต้อง ปรับปรุงงานหรือเปล่านะคะอ่ะนี่ edit project content นะคะ ส่งงานไม่ผ่านเพราะ skill นะคะ ยังน้อยอยู่นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาแก้งานกันก่อน เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ น้องแมงโก้ไปเรียนแล้วนะคะ นี่กำลังเดินออกไปเรียนนะคะ ก็เหลือเวลาอีกนานเหมือนกันนะ กว่าที่จะโตเป็นวัยรุ่นเนี่ยนะคะ น้องลี่ก็นี่เป็นไง สวยนักการเมืองสวยๆสับๆนะคะ ไปทำงานนะคะ วันนี้เมื่อกี้เห็นว่าไปทำงานไม่ใช่เหรอ10 โมงนะคะ ยังไม่ไปนะคะ แล้วนางไปไหน พี่โอจาไปไหน ไปฝึกเต้นเพื่ออะไรคะ <laughs> แต่ละอย่างแต่ละสิ่ง มานี่ดีกว่าค่ะ ให้พี่โอจานะคะ มาวาดรูปต่อ แล้วก็ คุณยายเอาคุณยายมาดูแลสวนเหรอคะอ๋อนี่ถอนหญ้าถอนหญ้า แล้วก็รดน้ำต้นไม้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสวนที่นะคะ คุณตาซาลิมเขาได้เหลือเอาไว้ให้เป็นภาระนะคะ <laughs> หยอกหยอกแต่มันก็ได้ผลไม้อยู่นะได้ผักผลไม้อยู่นะคะ ก็ให้คุณยายเนี่ยก็มาทำในส่วนของ พืชผักกันต่อไปค่ะ เมื่อกี้เห็นว่าคุณยายทำอันนี้เสร็จแล้วค่ะพี่กี้สั่งให้ทำนานแล้วทำทีไรก็ช็อตทุกทีทำอะไรก็ช็อตทุกทีเลยนะคะ นี่ party bot นะคะเดี๋ยวเรามาลองกันว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเมื่อกี้ลากมาตรงนี้ก็แล้วกันนะคะ party bot นะคะ ไม่รู้จะ bug หรือเปล่านะเพราะคราวที่แล้วใน cleaner bot ก็ bug นะคะอ่ะลองมาดูสิ เฮ้ย มีการเปิดเพลงแล้วบินตามเหรอ ว้าว เหมือนเป็นวิทยุอย่างนี้ป่ะ order food ได้ด้วย อ้าวแล้วเขามันจะเดินตามเราป่ะ เดี๋ยวเราเดินมานี่สิ เฮ้ยมันเดินตามคนเปิดป่ะ ถามจริง ไหนดูสิคุณยายมาเดินมานี่ คุณยาย มันเดินตามไหมหรือเปล่าเฮ้ยมันเดินตามจริง ๆ ด้วย แต่มันเดินช้านิดนึงอะโอ้โหอันนี้คือปิดยังคะ คุณยายปิดมันยังคะ อ๋อ มันต้องเลือก the activate นะคะ ก็คือมันปิดนะเมื่อกี้มันปิดเพลงเฉยๆอ่ะเดี๋ยวลองดูซิ เฮ้ย ก็เป็นเครื่องที่ดีเหมือนกันนะ อ้าว เอ๊ะ อันนี้เมื่อกี้ลองเอาไปวางบน station นะคะ นี่ไงเฮ้ยมัน bug อะโอเคโอเคโอ้โหตกใจหมดเลย นี่นะคะ เราก็สามารถที่จะเอามันมาทำอะไรอื่น ๆได้นะคะ dismantle ก็คือรื้อปะเราไม่รื้อดีกว่า อุ๊ย มันรื้อจริงด้วยอะ มันรื้อไปละ นี่ไงเราก็ได้ของแบบของคืนมานะเนี่ย เป็น mechanism ต่างๆ อ๋อ เราสามารถรื้อแล้วเราก็ไป craft สิ่งอื่นได้อีก แล้วเราไป craft อย่างอื่นไหม ตอนนี้เรา craft แบบ party bot เมื่อกี้มันก็เหมือนเป็นแบบวิทยุตู้เพลงเคลื่อนที่อะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็สนุกดีนะที่ต่อไปเราทำ gardener bot ไหม ขาดอะไรคะเนี่ย ขาดตั้ง10อันเลยเหรอคอมเมอร์อัปเกรดเดี๋ยวเราไปซื้อเอานะคะ ต้องสร้าง mechanism นะคะ แล้วก็ computer chip อีกอันหนึ่งเดี๋ยวเราสร้าง computer chip กันแล้วกันนะคะ ส่วนเธอคนนี้นะคะ ก็ยังส่งงานไม่ได้สักทีนะคะ โดนตีกลับตลอดเลย ต้อง edit project content ตลอดนะคะ งานแรกก็เหนื่อยเลยนะคะ ตอนนี้ก็เหลือแค่คุณยายมินตาอยู่ในบ้านแล้วก็อาเซซันดรานะ เดี๋ยวเรานะคะจะพาคาซันดรากับพี่โอจาไปลองจดทะเบียนกันอยู่นะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะออกเดินทางไป Travel นะคะ ไปกับคาซันดราค่ะ โอเค โอเค มาที่เมืองทาโทซ่าแล้วนะคะ พร้อมกับชุดว่ายน้ำและชุดทำงานนะคะ อะไรกันครับเนี่ย เดี๋ยวเรานะคะไปตรงจุดศูนย์กลางของเมืองกันนิดหนึ่ง นี่นะคะ มันก็จะเป็นตึกตรงนี้นะคะ แล้วก็เนี่ย get married to จริงๆ เราต้องมั่นก่อนนะคะ สามารถใช้ห้องน้ำได้นั้น เรามั่นกันเลยค่ะ แต่งกันง่ายๆ แต่งกันง่ายๆ ชิวๆเดียวเดียวค่ะซันด้าจะไปไหนจ๊ะ เราจะ มั่นเลยค่ะ ไม่เสียเวลานะคะ <laughs> มานี่ก่อนที่รัก อะไรคะ แต่ว่าจะไปกินแบบ อาหารจีนตรงนี้หน่อยเสี่ยหลงเปา นี่
Bemvoy Ravobi.
อุ๊ย อะไรกันคะเนี่ย มั่นกันอย่างนี้เลย เราจะเสียเวลาไม่ได้นะที่รัก เราจะต้องแต่งงานก่อนนะ กระโดดกันไปเลย แต่งกันด้วยความเร็วแสงนะคะปรึกษาแม่หรือยัง นี่นะคะอ๋ออันนี้พี่โอจาเลื่อนขั้นด้วยนะ อะไรกันเนี่ย พอ engage แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ตึกนั้นนะคะ ตึกไหนนะ นี่ตึกนี้ตึกนี้นะคะศาลาว่ากลางนั่นเองนะคะ นี่เราก็ get married นะคะ กับคาซันดราได้เลยนะคะ นี่วิ่งไปแล้วนะคะ Go to town hall นะคะ แต่งกันง่ายๆอย่างนี้แหละ งานจัดอะไรไม่ต้องจัด โอจาบอกเป็นคนแบบ เรียบๆเงียบๆง่าย ๆนะคะ นี่นะคะก็จะหายเข้าไปในตึกนะคะ เดี๋ยวก็รอคาซันดรานะคะ นี่ดูฟังเสียงสิ จดทะเบียนแล้วจดทะเบียน แต่งงานกันที่ศาลาว่ากลางกันไปเลย นี่เรียบร้อยแล้วนะคะทำไมหนาวล่ะคาซันดราแต่งตัวแบบนี้ไม่หนาวได้ยังไง นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วนี่ นะคะ ก็จะเป็นการแต่งงานแบบอีกรูปแบบหนึ่งที่ถ้าใครไม่อยากจัดงานแต่งงานนะคะ ก็สามารถจะมาจดทะเบียนกันได้นะคะ ที่ town hall ในเมืองทาโทซ่านั่นเองนะคะ ว่าแล้วนะคะก็ให้มากินอาหารตรงนี้นะคะ เป็นอาหารประจำแพ็คนี้นะคะ ก็จะเป็นอาหารนี่ค่ะ อาหารอินเดียก็จะมีกุหลาบจามุนนะคะพาลักพาเยียนะคะซามโมซ่าก็มีนะคะ แต่ว่าเรากินแบบหวานๆชีวิตมันหวาน ชีวิตติดหวานนะคะ ต้องกุหลาบจามุนนะคะ หวานแบบว่า ตัดแข้งตัดขากันไปเลยนะคะ ส่วนพี่โอจาพี่กี้พาไปเข้าห้องน้ำมานะคะ อุ้ยตกใจค่ะ ตลอดเลยนะคะสำหรับ The Football Team นะคะเอา ออเดอร์อีกอันหนึ่งค่ะกินกุหลาบจามุนเหมือนกันไหมหวาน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 ฉลองฉลอง ฉลองกันนะ คะแอบมาแต่งงานกันเงียบๆนะคะ นี่ดูในความสัมพันธ์นะคะปึ๊บนะคะ Open Profile นะคะก็จะเป็นแบบนี้ นะคะเป็น Sweetheart เป็น Spouse แล้วค่ะเรียบร้อยก็คือแต่งงานกันแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าถามว่าเราจะจัดงานแต่งงานหลังจากนี้ได้ไหมเฉลิมฉลองอะไรเงี้ยก็ย่อมได้นะคะเพราะส่วนมากมันก็เป็นอีเวนต์ค่ะ นะคะเป็นอีเวนต์ต่างๆที่เราจะสามารถที่จะแบบจัดงานปาร์ตี้ขึ้นมาเฉลิมฉลองอะไรยังไงก็ได้เลยนะ
Adam the shore. Lucci.
โอเคกลับบ้านมาแล้วนะคะแล้วก็ให้คาสดาไปอาบน้ำก่อน แต่พี่โอจานะคะเมื่อกี้ก็คือเห็นแล้วแวบๆว่าเลื่อนขั้นแล้วนะคะเป็นขั้น9แล้วค่ะแต่เราต้องเพิ่ม skill นะคะพี่โอจากันสักนิดหนึ่งโอเคพี่โอจาไปขาย ฝึกทักษะการ painting นะคะขั้น10แล้วก็ logic นะคะขั้น6นะคะอ่ะวาดรูปกันไปเพลินๆไปเลยนะคะคุณยายทำอะไรอยู่คะอ่ะคุณยายเก็บกวาดนะคะต่างๆนานาไหนดูซิมีอะไรในกระเป๋าบ้างคือตอนนี้คุณยายแบบว่ามึนบ่อยมากเพราะว่า อันเนี้ยมันแบบโอเคเนี่ยต้องมาทำต่อนะคะคืออยากจะให้คุณยายมินตาก็หมกมุ่นอยู่กับเนี่ยแหละสิ่งนี้แหละทุกคนนะสร้างว่าจะแบบพยายามจะทำให้สร้างหุ่นยนต์ได้ไม่รู้ว่าจะสร้างได้ไม่ได้นะคะก็จนกว่าน้องลี่จะแก่แหละนะคะก็ไปกันเรื่อยๆนะคะเราก็จะมาเน้นตรงนี้ อ่ะไหนๆก็มาเจอกันตรงนี้ละสักหน่อยไหมล่ะสักแมทไหมนี่นะคะหลังจากที่ไปจดทะเบียนมานะคะ try for baby เอาจริงๆอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะแบบท้องหรือไม่ท้องนะแต่เอาเป็นว่าถ้าท้องก็เลี้ยงไม่ท้องก็ผ่านไปแล้วกันนะก็ถือว่าเป็นการวางแผนการมีบุตรมีหลานให้กับคุณยายมินตาอีกสักคนหนึ่งเลี้ยงกันสนุกสนานกันไปเลยนะคะบ้านก็จะแม็กเลยค่ะเต็มบ้านเต็มเมืองนะคะเล่นกันไม่หวาดไม่ไหวปฏิบัติการขั้นที่1ในการผลิตหลานให้กับคุณยายมินตามาเลี้ยงกันเล่นๆนะคะในคืนแรกเราจะมาดูกันนะคะว่าจะได้หรือไม่ได้กันนะคะ รูปหัวใจที่เรารอคอย เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวให้ คาซันดราไปเช็คเลยไหมไปเช็คเลยไป test เลยนะคะว่าท้องหรือไม่ท้อง โอเคนะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่ามาไหม จะมาไหม เอ้ยมันรอเอ้ย ทำไมมันง่ายจังเลยอะ นั่นไปบอกแล้วไปบอกแฟนแล้วนั่น โอจ้า ตอนนี้เรา มีตัวน้อยแล้วนะโอ้ โอ้ดีใจไหมเนี่ย
Just
ก็เหมือนดีใจใช่ไหม ก็โอเค มีหลานแล้วมีหลานแล้วแล้วว่าแต่จะไปอยู่ที่ไหนเนี่ย <laughs> ห้องอย่างแน่น นะคะน้องแมงโก้ก็ มาทำการบ้านเหมือนเดิมเหมือนเคยนะคะแต่ตอนนี้ก็จะมีลูกพี่ลูกน้องแล้วแต่ว่าจริงๆตามกฎก็คือห้ามคุยนะคือไม่ได้ห้ามคุยสิคือไม่ให้สนิทนะคะแต่ว่าเป็นเพื่อนกันได้เพราะมันห้ามกันยากนะคะแต่ก็พยายามจะไม่แบบเป็นเพื่อนซีกับใครทั้งนั้นนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นเพื่อนซีกับคุณยายนะคะคุณยายมินตาเพียงคนเดียวนะคะนี่เราสามารถเข้าไปดูในโปรไฟล์ได้นะคะเนี่ยก็จะเป็น good friend ไอ้ good friend เป็นได้ค่ะแต่ว่าก็นะคะ supportive อะไรก็ caregiver ก็เนี่ยค่ะ add ให้เป็น caregiver กันไปนะคะโดยตรงนะคะสามารถสนิทได้แค่นั้นเองนะคะจนกว่าคุณยายมินตาจะตุยเย่วัตานาเบะไอโกะนะคะก็ถึงจะสามารถที่จะมีความสัมพันธ์อื่นๆได้อันนี้ลากยาวไปถึงในวัยรุ่นในอะไรอย่างนี้นะถ้าคุณยายมินตาไม่ตุยก็คือไม่ได้นะ ก็ไม่สามารถมีแควนได้นั่นเองเราก็จะเล่นแบบอันนี้หน่อยนะ flexible หน่อยแบบยืดหยุ่นหน่อยนะจะได้แบบว่าไม่เครียดจนเกินไปนะคะก็เล่นกันสนุกสนุกกันไปนะคะ ในเช้าวันที่เงียบเหงาไม่เช้าแล้วเที่ยงในเที่ยงที่แสนจะเงียบเหงาอย่างนี้นะคะก็ทุกคนไปทำงานหมดเหมือนเดิมค่ะแล้วก็คาซันดรานะคะก็อยู่บ้านกับคุณยายมินตานะคะคุณยายก็ไปกินข้าวค่ะนะคะคาซันดราเดี๋ยวพี่กี้ให้นั่งอ่านหนังสือเกี่ยวกับ parenting นะคะนี่เกี่ยวกับการเลี้ยงดูนะคะก็เผื่อจะเสริมสร้างนะคะการเลี้ยงดูบุตรนะคะอย่างแน่นแฟ้นกันเกิดขึ้นนะคะ skill จะได้มีนะคะก็เนี่ยค่ะ skill ก็จะค่อยๆขึ้นก็ว่ากันไปนะคะ ส่วนคุณยายนะคะก็คือเศร้า คือเราจะบอกว่ามันเศร้าตลอดเวลาจริงๆนะเพราะว่าตอนนี้คือดูนะทุกคนดูความสัมพันธ์นะทุกคนดูดิ <laughs> คือแบบ ตุยกัน ทั่วหน้าทั่วตา ตุยกันไม่เว้นแต่ละวันเพื่อนตุยค่ะเศร้าทุกวันหายเศร้าแล้วก็เศร้าต่อกันเป็นต่อเนื่องนะคะ ตายแล้วจะบอกว่าช่วงนี้คุณยายนะคะก็แน่นแฟ้นทีเดียวเชียวนะคะก็ให้นางออกกำลังกายบ้างนะคะนี่ แต่หุ่นแซบนะหุ่นแซบอยู่นะออกกำลังกายกันซะบ้างนะคะตามประสา คุณยายของเราคุณยายหลังเดาะของเรานะคะ ถึงแม้ว่าจะดูสาวสวยนะคะแต่ว่าถามว่ากระดูกกระเดี่ยวนั้นก็อาจจะไม่ได้ดีอย่างที่ตาเห็นนะคะโอเคตอนนี้ทุกคนกลับบ้านมาแล้วค่ะโอ้โหหอบเงินกลับบ้านกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ชอบเพลงไหมเอาได้ค่ะ นะคะอ๋อพี่โอจา อ้าวมีนาหนีนาหนีมาด้วยเหรอ นาหนีนี่จริงๆเนี่ยนะแอบชอบกับ โรซารี่แต่ว่านะเดี๋ยวให้พี่โอจานะคะ status เขียวดีก็ไป นะคะเพิ่มในส่วนของตรรกะกันก่อนนะคะ เป็นไงบ้างหนูอาบน้ำดีกว่าลูกกลับมาแล้วน้องมะม่วงของเรา น่ารักเห็นไหม ชอบจริงๆน้องมะม่วงเนี่ยรอที่จะไปเจนต่อไปได้เลยนะเนี่ยโอ้ยชอบน้องมากเลยนะคะ น้องลี่ทำอะไรอ่ะทำไมน้องลี่มาตรงนี้ น้องลี่มาดูต้นไม้พ่อเหรอ นะคะน้องลี่ก็ไปอาบน้ำไหมหรือฟันค่าฟันมานั่งดูทีวีก็ได้ค่ะน้องลี่ดูหนังไหม ดูเป็น Moonlight นี่ดีกว่าเป็นหนังแบบดูแบบ thriller หน่อย ส่วนคุณยายมินตาก็ นี่เพิ่งทำเสร็จนะคะ คือตอนนี้ skill ก็ขั้น6แล้ว แต่พี่กี้คิดว่าแบบ คือเวลาทำทีไรมันก็ช็อตทุกทีเลยอ่ะ <laughs> มันมีแบบ มันไม่ทำแบบมันจะไม่เกิดการช็อตบ่อยๆได้ไหม คือมันเสี่ยงนะทุกคน ถ้าช็อตปุ๊บเนี่ยอย่าทำต่อ ถ้าทำต่อก็คือ อาจจะไม่เจอกันแล้วนะคะ อาจจะ say goodbye กันตรงนี้เลยทีเดียวนะคะ แต่คุณยายยังต้องอยู่ต่อไปนะคะ เลี้ยงหลานกันก่อนนะคะ คนที่กำลังท้องอยู่นะคะ ก็จะมีอาการหิวบ่อยนะคะ เหมือนเดิมเลย หิวบ่อยนะคะ แล้วก็จะเข้าห้องน้ำบ่อยนะคะ เดี๋ยว paakie ก็ให้คาซันด้านะคะ เขาแบบว่า เข้าห้องน้ำเสร็จแล้วก็หาอะไรหม่ำๆนะคะ แล้วเธอก็ไปอันนี้ด้วยนะ ไปออกกำลังกายด้วยนะ แต่เธอ energize แหละนี่ กินกาแฟมานะคะ แข็งแรงแข็งแรงนะคะเนี่ยสังเกตดูนะคะ ตรงนี้มันก็ลดเร็วเชียว ไปหาอะไรกินซะนะคะ นี่ก็เศร้าค่ะเพื่อนตุยนะคะ เพื่อนตุยอีกแล้ว แล้วก็อยู่ใน March of the เป็น Midlife Crisis เหรอคะ มันไม่ได้แบบกำลังจะเข้าสู่ปะไหนดูซิขออภัยนะคะ ขอดูอีกทีนึง มัน early ละ มันกำลังละ มันกำลังแล้ว มันกำลังแล้วค่ะ นั่นแหละค่ะกำลังแล้วเราก็ต้องมาแก้ปัญหา midlife crisis ของ น้องลี่อีกนะคะวุ่นวายไปหมดนะคะ เอ้ยมาอาบน้ำเนี่ย แต่จริงๆอ่ะน้องแมงโก้แบบรับผิดชอบตัวเองดีมากเลยนะ ล้างจานนู่นนี่นั่น อาบน้ำอะไรแบบเนี้ยนะคะ ดูเป็นน้องเป็นแบบกระตือรือร้นที่จะมีชีวิตอะนะ <laughs> เดี๋ยวให้น้องแมงโก้มาเล่นนะคะ นี่ เล่นอันนี้นะ หมากรุกนะคะกับ คุณน้านะ นาโอจาซะหน่อยนะคะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยใน aspiration มันก็ ต้องให้เล่นแบบเกมเชสอะตั้งแบบ3ครั้งนะ แต่ต้องเล่นให้จบเลยนะ ก็คือต้องนั่งเล่นแบบนานๆ คำถามคือคุณยายมินตามานั่งปักคอติดตรงนี้ แล้วมันทำเสร็จแล้วเหรอ แอบไปดูแป๊บนึงนะคะ อ๋อทำเสร็จแล้ว อันนี้น่าจะบั๊กนะคะ อยู่ตรงนี้ นี่ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เนี่ยเดี๋ยวเขาก็ปักแบบคอติดบ่อยมากเลย หรือว่าจะเป็นแบบงานอดิเรกของผู้สูงอายุอย่างนี้เหรอ <laughs> ไม่ <laughs> เนี่ย นางก็ชอบปักกันไปนะคะ เอ๊ะน้องลี่ไปตรงนั้นอีกแล้ว ไปคุยกับต้นไม้เหรอ ไป research ต้นไม้ค่ะ
Cebu Spain.
ตอนนี้งานน้องลี่ก็คืออย่างที่บอกนะคะ มันเต็มตั้งนานแล้วเนี่ยเราก็ปล่อยเลยค่ะ ไปทำงานหาตังเข้าบ้านนะคะ ตอนนี้คนในบ้านค่อนข้างเยอะเงินมันก็จะแบบนะมาหลายๆทิศหลายทางเลยนะคะ นี่ดูทีวีกันไปนะคะ โอ้ยชีวิตสุขสันต์ไหม ยังไงเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวพี่กี้ก็พยายามจะเล่นเอาเล่นหลังบ้านนะคะ ให้ run ไปเร็วๆก่อนดีกว่านะคะ รอให้ช่วงที่ลูกของคาซันด้าคลอดดีกว่าเนาะ part นี้paakie ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วย เวลาที่คลิปสนุกๆของ paakie มาถึงเนี่ย ทุกคนจะได้รับชมก่อนใครเลยค่ะ